บทสรุปคำสาปรัก3ภพ3ชาติ องค์ท้าวพังคีนาคราชสู่ตำนานพญานาคถล่มเมือง สำหรับใน EP นี้นะคะ เราจะกล่าวถึงองค์ท้าวพังคีนาคราชค่ะ พญานาคผู้ถูกคำสาปแช่งจากคนรักนะคะ ตามติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติค่ะ หากเราย้อนไปในอดีตนะคะ บริเวณทะเลสาบหนองหานจังหวัดสกลนครในปัจจุบันนี้เนี่ย มีความเชื่อกันว่าที่นั่นคือที่ตั้งของเมืองเอกชะทีตาค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมความรักระหว่างองค์ท้าวพังคี ท้าวผาแดงและนางไอ่คำค่ะ ตามตำนานนะคะ เริ่มเล่าจากว่านางไอ่เนี่ยมีพระสิริโฉมที่งดงามมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีศักดิ์เป็นธิดาเพียงพระองค์เดียวของพญาขอมเจ้าเมืองเอกชะทีตาณขณะนั้นนะคะ ซึ่งความงามของนางเนี่ยโด่งดังไปทั่วทุกแว่นแคว้นในบริเวณนั้นเลยค่ะ เป็นที่หมายปองของเจ้าชายตามหัวเมืองต่างๆทุกพระองค์ รวมไปจนถึงค่ะ เรื่องราวไปเข้าหูขององค์พญานาคราชหนุ่มรูปงาม ผู้เป็นบุตรชายองค์โตของพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช กับนางพญานาคินีบุญลือ นั่นก็คือองค์ท้าวพังคีนาคราชค่ะ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมความรักในครั้งนี้นะคะ มาจากการที่นางไอ่เนี่ยมีใจปฏิพัทธ์กับท้าวผาแดง เจ้าชายจากเมืองผาโพงอยู่ก่อนแล้วค่ะ ทั้งสองรักใคร่กันค่ะ มีคำมั่นสัญญาว่าจะมาสู่ขอกันในงานแข่งบั้งไฟ ที่พญาขอมจะจัดขึ้นเพื่อเป็นการหาคู่ให้กับนางไอ่ค่ะ ตัดภาพมาที่เมืองบาดาลนะคะ ท้าวพังคีฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อปู่ศรีสุทโธ แอบลักลอบขึ้นมาที่เมืองมนุษย์ เพื่อมายนโฉมนางไอ่ค่ะ โดยการแปลงกายเป็นกระรอกเผือกมีกระดิ่งสีทองห้อยคอนะคะ มาเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ เมื่อนางไอ่นะคะ เห็นก็รู้สึกว่าอยากจะได้กระรอกเผือกตัวเนี้ยมาไว้ในครอบครองค่ะ จึงได้สั่งให้นายพรานเนี่ยไปจับกระรอกเผือกมานะคะ โดยไม่ได้ระบุค่ะว่าให้จับเป็นหรือว่าจับตายค่ะ นายพรานนะคะต่างก็พยายามช่วยกันจับกระรอกเผือกตัวนี้นะคะ แต่ว่ากระรอกเนี่ยก็กระโดดหนีค่ะ ไปมาตามต้นไม้ต่างๆนะคะ จับไม่ได้สักที จนกระทั่งเจ้ากระรอกเผือกตัวนี้เนี่ยไปหยุดอยู่บนกิ่งของต้นมะเดื่อค่ะ นายพรานจึงได้ทำการยิงลูกดอกอาบยาพิษใส่ จนกระรอกถึงแก่ความตายนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะแย่ลงหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่กระรอกเผือกตายเรียบร้อยแล้วเนี่ย นายพรานได้มีการแล่เอาเนื้อกระรอกมาแบ่งกันเอาไปทำอาหารกินค่ะ แต่ว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแปลกประหลาดนั่นก็คือ ยิ่งแล่ยิ่งหั่นเนื้อกระรอกตัวนี้เท่าไหร่ค่ะ เนื้อกระรอกตัวนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถที่จะแบ่งเนื้อกระรอกให้กินกันได้ทั้งเมือง รวมถึงตัวนางไอ่เองนะคะ ก็ได้กินเนื้อกระรอกตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อความทราบไปถึงพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชที่สถิตอยู่ณเมืองบาดาลนะคะ ท่านก็รู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยมองเห็นวารกรรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ภพชาติปางก่อนของท้าวพังคีนาคราชกับนางไอ่ค่ะ ท่านจึงห้ามบุตรชายตัวเองแล้วว่าอย่าขึ้นไปที่เมืองมนุษย์นะคะ เพราะรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่สุดท้ายค่ะท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่ยกทัพพญานาคราชขึ้นมาถล่มเมืองตามตำนานที่เราเคยได้ยินกันนะคะ เพราะว่าพ่อปู่ศรีสุทโธเนี่ยท่านบำเพ็ญบารมีมานานมากแล้วค่ะ และท่านก็ขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของความเมตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะผิดศีลข้อที่1นะคะ ปาณาติบาตนะคะ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่กลับกลายเป็นพระสหายคนสนิทขององค์ท้าวพังคีนาคราชและน้องสาวของท่านนะคะ ที่เป็นคนยกทัพพญานาคขึ้นมาถล่มเมืองเอกชะทีตาณขณะนั้น ด้วยความโกรธเกรี้ยวความแค้นนะคะ ที่มีคนมาฆ่าเพื่อนและพี่ชายของท่านค่ะ ระหว่างที่พญานาคกำลังถล่มเมืองอยู่นั้นนะคะ ท้าวผาแดงเนี่ยก็ได้พยายามช่วยนางไอ่นะคะ ให้หนีออกจากเมืองค่ะ ด้วยการพานางไอ่เนี่ยขึ้นบนหลังม้านะคะ แล้วก็ขี่ม้าเนี่ยหนีองค์พญานาคค่ะ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ในที่สุดค่ะ นางไอ่ก็ถูกหางพญานาคเกี่ยวตกลงจากหลังม้า ระหว่างที่กำลังหนีนั่นเองค่ะ เมื่อกลับไปถึงเมืองผาโพงนะคะ ด้วยความเสียใจแล้วก็ตรอมใจนะคะ ที่สูญเสียคนที่รักค่ะ บวกกับความโกรธแค้นในตัวพญานาคนะคะ ท้าวผาแดงจึงได้มีการทำสัญญาค่ะ มอบกายถวายชีวิตให้กับอสุรกาย เพื่อที่ตัวเองจะได้มีพลังอำนาจมาต่อกรกับพญานาคราชณขณะนั้นค่ะ จากนั้นท้าวผาแดงนะคะ ก็ยกทัพอสุรกายเนี่ยไปสู้กับกองทัพพญานาคราช ที่เป็นทั้งเพื่อนและน้องสาวขององค์ท้าวพังคีนั่นเองค่ะ การสู้รบในครั้งนั้นนะคะ สู้กันยาวนานถึง 7 วัน 7 คืน จนกระทั่งพ่อปู่ศรีสุทโธท่านทนไม่ไหวนะคะ ท่านจึงไปขอทัพสวรรค์จากองค์ท้าวสักกะเทวราช หรือว่าองค์พระอินทร์นั่นเองค่ะมากับองค์ท้าววิรูปักโขนาคราช ซึ่งเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะคะ ที่ปกครองพญานาคอยู่เนี่ย มาช่วยกันปราบอสุรกายค่ะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็ชนะไปในที่สุดนะคะ เรื่องราวเหมือนจะจบลงแค่นี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกการกระทำขององค์ท้าวพังคีก่อนที่ท่านจะสิ้นใจ ล้วนมีที่มาที่ไปทั้งสิ้นนะคะหลายคนค่ะอาจจะเคยได้ฟังนะคะว่าในอดีตชาติก่อนหน้านี้เนี่ยองค์ท้าวพังคีกับนางไอ่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนค่ะ ที่องค์ท้าวพังคีเนี่ยได้มีการปล่อยปละละเลยความเป็นสามีภรรยากับนางไอ่นะคะ จนสุดท้ายค่ะนางต้องตรอมใจพร้อมกับอธิษฐานจิตว่าเกิดชาติหน้าขอให้สามีนางเนี่ยมาตายอยู่บนกิ่งไม้ต้นมะเดื่อนี้ และอย่าได้มาเป็นสามีภรรยากันอีกเลยค่ะ หลายคนคงคิดนะคะว่าต้องเป็นเพราะคำอธิษฐานประโยคนี้แน่เลยใช่ไหมคะที่ทำให้องค์ท้าวพังคีกับนางไอ่เนี่ยไม่ได้ครองคู่กันในภพชาตินี้แต่จริงๆแล้วนะคะภพชาติที่มีคำสาปแช่งและคำอธิษฐานจากนางไอ่ที่รุนแรงที่สุดค่ะคือภพชาติที่หลายคนไม่รู้นั่นก็คือภพชาติที่นางไอ่เนี่ยเคยเกิดเป็นพญานาคราชและยังมีตำแหน่งเป็นหนึ่งในพระมเหสีขององค์ท้าวพังคีนาคราชด้วยค่ะ ด้วยความเพียบพร้อมนะคะขององค์ท้าวพังคีนาคราชซึ่งท่านเนี่ยเป็นถึงบุตรชายองค์โตของพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชในสมัยนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นที่หมายปองของเหล่าพญานาคีทั้งหลายมากมายเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของพระสิริโฉมของท่านนะคะที่หล่อเหลาบวกกับพระปรีชาสามารถต่างๆนะคะทำให้ท่านเนี่ยมีชายาหลายพระองค์นั่นเองค่ะซึ่งนางไอ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระมเหสีของท่านนะคะแต่นางไอ่ค่ะไม่ได้มีความพอใจนะคะที่พระสวามีของตัวเองเนี่ยมีชายาหลายพระองค์อยากจะให้สามีเนี่ยรักเดียวรักมั่นกับท่านพระองค์เดียวนะคะท่านก็รู้สึกเสียใจแล้วก็น้อยใจนะคะทั้งรักทั้งเจ็บค่ะขณะนั้นเองนะคะนางไอ่จึงได้ทำการใช้ปิ่นปักผมนะคะสังหารตัวเองพร้อมด้วยแรงอธิษฐานคำสาปแช่งที่เกิดจากจิตของพญานาคราชซึ่งถือได้ว่ามีความรุนแรงมากๆณขณะนั้นนะคะว่า หากเกิดชาติหน้าฉันใด อย่ามาเป็นคู่กันอีกเลยค่ะ ด้วยความเสียพระทัยเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่นางไอ่เนี่ยได้มีการ ใช้ปิ่นปักผมสังหารตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะองค์ท้าวพังคีค่ะจึงได้มีการออกตามหาดวงจิตดวงวิญญาณของพระมเหสีของตน จนได้พบว่านางเนี่ยไปเกิดเป็นนางไอ่ค่ะธิดาของพญาขอมเจ้าเมืองเอกชะทีตานั่นเองและใช่เลยค่ะการที่องค์ท้าวพังคีท่านขึ้นไปหานางไอ่ด้วยการแปลงกายเป็นกระรอกเผือกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าท่านได้ยินกิตติศัพท์คำร่ำลือในความงามของนางไอ่นะคะแต่เป็นเพราะว่าท่านรู้ค่ะว่าดวงจิตดวงนี้บุคคลผู้นี้คือพระมเหสีเก่าของท่านที่ท่านกำลังตามหาอยู่นั่นเองค่ะ ท่านจึงได้ทำพิธีลบล้างคำสาปแช่งข้ามภพข้ามชาติที่นางไอ่ได้ทำการอธิษฐานด้วยแรงรักแรงแค้นในภพชาติที่เป็นพญานาคนะคะด้วยการสละชีวิตของท่านกายของท่านค่ะจากกระรอกตัวเล็กๆเนี่ยให้ขยายกลายเป็นตัวใหญ่เพื่อให้นางไอ่และคนทั้งเมืองได้กินเลือดกินเนื้อของท่านเพื่อเป็นการลบล้างคำสาปแช่งที่ท่านได้เคยกระทำผิดต่อนางไอ่เอาไว้เพื่อให้ชาติต่อๆไปได้กลับมาครองคู่กันค่ะ และเพื่อให้คนทั้งเมืองนะคะ ได้กินเนื้อของท่านได้เป็นพยานความรักค่ะ และอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้ไว้ รอคอยวันที่ท่านจะกลับมาได้ครองคู่กันกับนางไอ่ในภพชาติต่อๆไปนั่นเองค่ะ